สวัสดีครับผมชื่อนายมุยดินอ่อนนวลจากสบส.หาดใหญ่รุ่น 2/67 วันนี้ผมจะมาแนะนำโครงงานของผมในชื่อที่ว่าโรงเรียนอัศลียะห์ซึ่งโรงเรียนอัศลียะห์ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 4 ตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาโรงเรียนอัศลียะห์เป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนอัลกุรอานให้แก่ลูกหลานเยาวชนในหมู่บ้านหัวเขาโรงเรียนของเรานั้นเปิดการสอนมาเป็นระยะเวลา10 กว่าปี ทั้งนี้อัลกุรอานนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเยาวชนมุสลิมทุกคนที่จะต้องเรียนรู้ตั้งแต่เยาว์วัยเพื่อที่จะนำอัลกุรอานนี้ไปเป็นทางนำให้กับเขาในวันที่เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่เพราะอัลกุรอานมันคือธรรมนูญแห่งชีวิตสำหรับอิสลามทุกคนที่จะต้องเรียนรู้ ซึ่งการเรียนการสอนอัลกุรอานในโรงเรียนอัศลียะห์แห่งนี้นะครับเราจัดออกเป็น3ระดับระดับที่1ก็คือระดับการทำความรู้จักตัวอักษรในภาษาอาหรับทำความรู้จักสระในภาษาอาหรับทำความรู้จักเครื่องหมายในภาษาอาหรับและก็ทำการเทียบตัวอักษรจากภาษาอาหรับเป็นภาษาไทยแน่นอนเหลือเกินนะครับว่าเราไม่ใช่คนอาหรับนะครับเราเป็นคน ไทยที่นับถือศาสนาอิสลามเรามีความได้เปรียบในตรงนี้เพราะเราสามารถที่จะเทียบตัวอักษรเหล่านี้จากภาษาอาหรับให้เป็นภาษาไทยได้อย่างเช่นผมยกตัวอย่างตัวดาลตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเราเทียบกับภาษาไทยก็คือดอนะครับดอเนี่ยนะครับดอ นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีสุกูลแบบนี้เครื่องหมายสุกูลคำว่าเครื่องหมายเมื่ออักษรด้านหน้าไปทำการผสมกรรมกับอักษรด้านหลังมันจะมีปฏิกิริยาก็คือการก็เรียกว่าเมื่อโดนสะกดอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยนะครับเราจำเอาไว้ว่าเมื่อเครื่องหมายสุกูลนี่ก็เรียกเครื่องหมายสุกูลหรือชัดดะอยู่บนอักษรไหนก็แล้วแต่อักษรนั้นจะต้องโดนสะกดนะครับ นี่นะครับนี่คือในระดับชั้นที่1ครับ และในห้องเรียนนี้นะครับเป็นห้องเรียนระดับชั้นที่2ก็คือขึ้นมาจากระดับชั้นที่1เมื่อนักเรียนสามารถที่จะเทียบตัวอักษรในภาษาอาหรับได้ว่าอาหรับตัวนี้ออกเสียงคล้ายๆกับอะไรในภาษาไทยนะครับเราก็จะให้ขึ้นมาอยู่ในห้องนี้ห้องนี้เขาเรียกว่าการอ่านเป็นประโยคถ้าหากว่าตามหลักการอิสลามตามภาษาอาหรับก็เรียกว่าการอ่านเป็นอายะ การอ่านเป็นอายะตรงนี้นะครับเราก็จะเริ่มจากการผสมคำเพราะนักเรียนแม่นตัวอักษรมาจากรุ่นที่ห้องที่1แล้วเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างวิธีการสะกดนะครับสะกด ให้เป็นสำเนียงภาษาอาหรับนะครับตัวอย่างเช่นกาฟกะ ฮัมซะนูนอันแล้วทีนี้เนี่ยพอผมสะกดปุ๊บเนี่ยนักเรียนทั้งหมดก็จะสะกดตามเดี๋ยวสะกดตามครูนะครับลูกกาฟกะดังๆฮัมซะนูนอัน นูนนะ ฮามีมฮุม ยาวาวยาว มีมะ ยายา รอวาวเรา นูนนะ ฮาอะลีฟฮา หลังจากนั้นเราจะอ่านให้เป็นสำเนียงอาหรับกะอันนะฮุมยะมยะราวนะฮา1 2 3กะอันนะฮุมยะ ราวนะฮา เอาไปครับดังๆพร้อมๆกันกะอันนะฮุมยะมยะราวนะฮา เนี่ยนะครับคืออ่านให้เป็นทำนองด้วยนะครับเพราะอ่านอัลกุรอานเราจะต้องอ่านให้เป็นสำเนียงอาหรับนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยจัดการสอนอัลกุรอานนะครับ แบบการอ่านทีละคนทีละคนก็มาอ่านกับผมและปัญหาที่เจอก็คือว่านักเรียนที่มาอ่านกับผม1คนอีก29คนนั่งเล่นเพราะเขาไม่รู้จะทำอะไรผมเลยเปลี่ยนวิธีการนะครับจากการเข้ามาอ่านกับผมทีละคนขึ้นอ่านในกระดานอ่านในกระดานอ่านทีละคนแต่อีก29คนอ่านพร้อมกันหมดเป็นการอ่าน ที่บูรณาการจากการเรียนในระบบ ที่ผ่านมาเมื่อก่อนนะครับว่าอ่านทีละคนนักเรียนได้อ่านแค่รอบเดียวแต่อ่านในกระดานนักเรียนได้อ่านถึง30ถึง30 รอบนะครับและจะทำให้เด็กนั้นอ่านอัลกุรอาน